มากเลยเนาะ
เออ
ก็สนุกดีค่ะได้ทำอะไรแปลกๆหลายๆเรื่องค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นเต้นดีค่ะ
ที่จริงพี่ป๊อกซีเรียสไหมกับภาพจำของคนเคยจำเรา
ไม่ซีเรียสเลยเพราะว่า ไอ้บทบาทใหม่ๆอ่ะ ก็เล่นไม่ได้ดีอะไร <laughs> คนไม่ได้จำอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เขา
ไม่
หน้าเนียนเขาก็จำนะคุณแม่
ไม่ค่ะ ไม่ละค่ะคือแค่ความรู้สึกว่าเราได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆบ้างในฐานะของความเป็นนักแสดงบ้างเท่านั้นเองก็เป็นความสนุกสนุกซึ่งพี่พี่เรารู้สึกอยู่แล้วว่าคนคนเขา เขารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวจริงเราเป็นประเภทไหน
เออเพราะอย่างหน้ากล้องหลังกล้องที่มันออกไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคนมองว่าเป็นเพราะสังคมหล่อหลอมเราหรือเปล่าหรือสิ่งแวดล้อมมันกดดัน
คนอย่างพี่พี่หล่อหลอมสังคม
โอ้โห เราจะไม่โดนสังคมหล่อ
เออ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
หลอก
เป็นไงบ้าง feedback
สังคมมาหาพี่เองค่ะ
เออ feedback กับซิทคอมของของคุณฝนมันทำให้ภาพจำเราเปลี่ยน
สนุกมาก
เจ๊พอด
ภาพจำก็คือพี่ว่ามันไม่มันไม่ได้รุนแรงขนาดที่ว่าคนจะคิดว่าเราเป็นเจ๊พรแต่เขาจะคิดว่าเราสนุกในบทบาทที่เราได้รับในแต่ละครั้งมากกว่า
ค่ะ
เออ
อืม
แต่มันเปลี่ยนอะไรบ้างพี่ป๊อกในแบบภาพแบบนี้
กับเรื่องเนี้ยเออ
มันทำให้เรา
เออ
อ่ากล้าทำในสิ่งที่มันบางทีเราจะไม่กล้าทำท่านี้เพราะเรารู้สึกว่ามันน่าเกลียด แต่ในเรื่องนี้เราได้ทำทุกอย่าง
มันทำมันต้องทำ
อืม
เอ่อจะอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุก
อ่าอย่างล่าสุดคุณแพทเขามีความวางเป้าหมายว่าเขาอยากเปิดแพทเอนเตอร์เทนเมนต์พร้อมของเพื่อนหนึ่งในนั้นก็มีชื่อพี่ป๊อกด้วยพี่ป๊อกรู้สึกไงบ้างครับ
เราจะร่วมไหมคะ
เราเป็นเด็กเอ็นเหรอ
เออ
ก็ได้อยู่นะ
after เออเป็นไงสนใจไหมมีคน direct มา
สนใจสนก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราไปกันเป็นทีมเนี้ยมันก็น่าจะสนุกมาก
มันจะน่ากลัวไหมครับพี่งานนั้น
เออ
อ่าเจ้าภาพเขากลัวเราใช่ไหมคะคิดว่าใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าภาพเขาตั้งใจจะจ้างอยู่แล้วเขาก็ต้องเตรียมรับ
ใช่
เออ
ซึ่งคิดว่าน่าก็น่าจะสนุกว่าพี่ก็เคยพูดกับปอมแปมเหมือนกันบอกว่าเออถ้าเราแบบตั้งกลุ่มด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
เออ entertain แล้วก็ถ้าเผื่อสมมุติว่าอ่าลูกค้าอยากได้
โอ้
อยากอยากได้อยากได้เพื่อนมาในวงที่เป็นแบบ ผู้ใหญ่
อ่า
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นเรา
เออ
อยากได้แบบ entertain ตลกหน่อยอาปอม
อ่า
เราแปม
แปมแต่ถ้าเผื่อเป็นแบบสาวซ่าซ่าเฮฮารั่วรั่วอาจจะมาแพทมาเจนิสไป
แพ้ไป โอ้
อ่า
อะไรอย่างนั้น
อ่าและเอมเอมี่
อ่าเอ็มเอมมี่
เอมี่ด้วย
อ่า
ด้วยอ่าก็คือก็คือให้แบบและแล้วแล้วแต่
ก็คือเอมมี่เจนิส คาริสา
แล้วแต่ลูกลูกค้าจะ
เลือกเอา
ยูนมาเออที่จริงมันมีคนติดต่อมาเยอะไหมพี่ป๊อกหมายถึงในส่วนของพี่ป๊อกเองว่า
เลือกแต่ว่า ไม่มี <laughs> ไม่มี
เหมือนว่าอยากให้ไป after party ให้หน่อย
อ๋อมีแต่แค่มีแต่แค่ชวนไปดื่มเฉยๆค่ะมีแต่แค่ชวนแบบเจ้านายเพื่อนส่วนใหญ่เป็นเจ้านายแบบผู้หญิงด้วยซ้ำพวกสาวสาวใหญ่
ค่ะ
ออฟฟิศเออ
สาวใหญ่เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่สาวไฮโซทั้งหลาย
เออ
ก็จะชอบก็บอกว่าวันไหนถ้าเผื่อบอกว่าแบบชวนชวนมาดื่มกันซิถ้าทางจะเป็นคนคุยสนุก
เออ
แต่ถ้าโปรเจกต์ entertain นี้มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้พี่ป๊อกก็โอเคไหม
โอ้ยน่าสนุกนะ
พี่ตักจะไม่ห้ามซะหน่อยเหรอครับพี่
พี่จะพี่จะให้เขาเป็นบอดี้การ์ด
โอ้
เพราะโดยปกติ
หรือหรือไม่ก็ให้พี่ตั๊กเป็นสายสายผู้ชาย
แล้วพอตอนพอตอนคุยกัน อ๋ออ๋อ
เออเลย
อ่าเป็นเป็นฝ่ายชายพี่ตั๊กจริงๆอุ้ยพี่ตั๊กตัวแรงกว่าพี่อีก
ได้เหรอครับพี่ โอ้เล
อันอันนี้เรื่องใหม่เลยนะคะ
จริงๆ
เพราะส่วนใหญ่คือทุกคนจะเห็นแต่เป็นภาพพี่ป๊อก
ใช
พี่ตั๊กเขานานๆทีไงค่ะ
่
ค่ะ
เออ
แต่พอเวลาได้
แต่ว่าถ้าเผื่อเอาเข้าจริงๆอะถ้าเวลาไปด้วยกันทิ้งตัวเขาแรงกว่าพี่
ครับ โอ
แสดง้ว่าเขาพี่ตาก็ไม่ต่างอะไรกับซีสิวัตรที่ถ้าครั้งถ้าเริ่มปุ๊บก็ไปเลย
มาก โอ้พี่ว่าอ่าเขาแรงกว่าซีค่ะเพราะว่าพี่ตั๊กเสียงดัง
โห
แต่ที่ภาพที่ผ่านมาพี่ตาค่อนข้างที่จะเป็นสุภาพบุรุษดูแลพี่ป๊อก
อ๋อ
อาสุชาวบอกว่าพี่ตั๊กอะคือพระสงฆ์แบบที่ไม่สวมผ้าสบงจีวร
เอาเหรอ
ซึ่งทำให้พี่ดูเป็นคนไม่ดี แต่ว่า <laughs> นั่นแหละค่ะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆคือพี่ตั๊กเป็นคนสนุกมาก
ค่ะ
เสียงดังเสียงดังมากด้วย
เออ เออซึ่งถ้างานนี้เกิดขึ้นจริงแพทสามารถติดต่อพี่ป๊อกได้เลย
ก็บอกแพทว่าเดี๋ยวพี่ป๊อกพี่ตั๊ก standby
เออจริงๆจริงๆต้องมีการแจ้งเจ้าภาพไปครับคนที่จ้างเราเขาต้องเตรียมตัวยังไงหรือเตรียมใจหรือว่าเตรียมอุปกรณ์อะไรไว้ไหม
เออ เจ้าภาพแก๊งแก๊ง
เอฟไอ ไอ ไว้
แก๊งงานเอ็น
ประกันชีวิตต้องเข้า
โอ้โห
ไม่ใช่สิ
เออ
พี่ว่าจะขอสปอนเซอร์เป็นประกันชีวิตไม่ใช่พูดเล่นค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
ค่ะ
สนุก
เพราะจริงๆเวลาพี่ป๊อกรับงานก็คือทำงานเต็มที่
ใช่ไหม
ได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเราต้องเต็มที่ใช่ไหม อ่ะอ่ะแทงเรื่องมาค่ะจะจ้างมา ขอดู budget ก่อนแล้วเดี๋ยวบอกไป
เออไม่ได้ละ
แต่พี่ป๊อกดีใจใช่ไหมหลายคนชื่นชอบในความเป็น
ชื่นชม
ปิยธิดาวันเนี้ย
ความพี่ป๊อก
ใช่เป็นเหมือนแบบ
ยังไงคะ
ชื่นชอบเนี่ย
ชอบในความเป็นตัวตนของพี่ป๊อก
ในความเป็นพี่ป๊อกในวัน
ทั้งหน้ากล้อง
วันนี้
อ๋อชอบ
หลัง
หน้ากล้องหลังกล้อง
เรารู้สึกว่าเราเราสบายขึ้นในการวางตัว
ค่ะ
อ่า
แล้วเวลาใครจะไปเห็นเราทำอะไรแบบ เออเหลวไหลหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มานั่งแล้วว่า
ผิด
ว่าเออไม่ดีหรือว่าอะไรตอนตอนแรกเราเรากังวลนะคะเรากังวลว่าเอ้ยภาพแบบนี้ออกไปมันจะเป็นยังไงแล้วทีนี้ปรากฏว่าไปไปคุยกับพวกน้องๆอ่ะเราก็บอกว่าเวลาน้องโดนแซวอะไรเงี้ยเวลาพี่โดนแซวพี่ก็จะบอกโอ้โหภาพโพสพี่ป๊อกเสียหมดละ
สายตาอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า
แต่น้องมันก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่นะพี่ป๊อกเจ๋ง
เออ
เจ๋งดีนะ
คนชอบใช่
เราก็เลยบอกว่าอ่ะหรอคือแบบกลายเป็นว่า อากระเด็กกระเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะเห็นว่าเราอ่ะเจ๋งเป็นพี่ที่สามารถเข้ากับเด็กได้อะไรเงี้ยแต่เราอ่ะไปแคร์ในฐานะที่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาจะมองเราเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็
เออ
ห้ามไม่ทันละค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นไอดอลของไอดอลของ Gen Z พี่ป๊อกมาเป็นพี่สาวของน้อง
ใช่ไหม
Gen Z
ไม่เป็นแม่ก็ดีเท่าไหร่แล้วโอเคดีใจค่ะ
ไม่เป็นแม่ค่ะ โอเคขอบคุณพี่ป๊อกค่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ